วันนี้มาส่งเครื่องสับหญ้ารุ่นส้มปรี๊ดนะครับ อ่าส่งให้คุณพี่เจ๊แสงอาเจ๊พัน
พันนีค่ะ
พันนีเจ๊พันนีนะครับผมบ้าน บ้าน บ้านเมืองบัวตำบลเมืองบัวอำเภอเกษตรวิสัยร้อยเอ็ดนะครับผมลูกค้ามี มอเตอร์เองนะครับอ่ามาลองดูกัน อ่าอาจจะ คลิปนี้ลูกค้าจะเป็นคนป้อนนะครับ ครับผมมาดูชิ้นงานนะครับกำลังสวยเลย ครับสวัสดีครับ
จะนับ